สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและในต่างประเทศและนี่คือช่วงเวลาของไขปมผ่านเลนครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกับผมฟารุกพลวันนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมช่วงเวลาของไขปมผ่านเลนเป็นประจำทุกวันเสาร์แบบนี้นะฮะช่วงวันหยุดคุณผู้ชมติดตามแพลตฟอร์มของเราไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ YouTube Channel ซึ่งตอนนี้เรามีการติดตามรับชม on air ผ่านทางเว็บไซต์ด้วยนะครับที่ police tv dot tv คุณผู้ชมครับในห่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้มีการนำเสนอเรื่องราวของคุกมีไว้ทำไมมีอยู่ตอนหนึ่งนะฮะที่เคยไปสัมภาษณ์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์มานะครับซึ่งท่านก็ตอบคำถามไว้ดีมากๆเลยทีเดียวซึ่งใครอยากจะกลับไปติดตามเรื่องราวนั้นนะครับคุณสามารถเข้าไปใน playlist ได้เลยเพราะว่าวันนี้มันจะมีความเกี่ยวโยงกันเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าวันนี้ที่เราจะหยิบยกเอามาพูดกันนั่นก็คือเรื่องของเสี่ยแป้งแหกคุกนั่นเองซึ่งหลายคนก็มองว่าโอ้โห มันมีการ ที่เจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์ของพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขามีส่วนรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเราก็ยังคงต้องติดตามจับกุมตัวนะฮะเสี่ยแป้งหรือว่าแป้งนาโนดนะฮะตลอดห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยตำรวจภูธรภาคแปดและภาคเก้าสนธิกำลังกันนะฮะถึงแม้ว่าในณขณะนี้จะยังจับกุมไม่ได้ก็ตามทีนะครับส่วนเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรเสี่ยแป้งคือใครแล้วก็รวมไปถึงแน่นอนนะฮะว่าเขามีคดีความติดตัวอะไรกันบ้างนะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมจากตัวอย่างรายการกันก่อนแล้วกันครับ คุณผู้ชมครับในช่วงแรกเดี๋ยวผมมีสรุปนะฮะให้คุณฟังแบบคร่าวๆในห้านาทีนะครับใครที่อยากจะติดตามรายการไขปมผ่านเลนแบบห้านาทีแล้วก็จบเลยไม่อยากให้ยืดเยื้อนะคุณสามารถติดตามได้เลยตั้งแต่ช่วงแรกเลยแต่ว่าใครอยากจะติดตามว่า แป้งนาโนดเนี่ยเขามีอิทธิพลได้อย่างไรแหล่งเงินของเขาเนี่ยเป็นยังไงมาจากไหนและเขามีวิธีการหาเงินได้อย่างไรและเขาเป็นพ่อค้าหรือเปล่าหรือเขาเป็นกลุ่มนายทุนหรือไม่อย่างไรแล้วก็พฤติการในการแหกคุกของเขานั้นเขาทำได้อย่างไรคุณผู้ชมครับใครอยากติดตามแบบละเอียดละเอียดนะฮะคุณผู้ชมติดตามตลอดทั้งรายการของเราเลยแล้วกันนะครับในตอนที่มีชื่อว่า เสี่ยแป้งแหกคุกครับ รายการไขปมผ่านเลนในวันนี้นะครับเราจะพาไปเกาะติดเรื่องราวของเสี่ยแป้งนาโนดนะครับนักโทษในหลายคดีดังที่หลบหนีออกจากการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ได้กลายเป็นข่าวใหญ่นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่คนไทยในสังคมนั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมากมีการขุดคุยไปถึงวีรกรรมสุดโหดต่างๆของเสี่ยแป้งคนนี้ด้วยครับและพบว่าเขานั้นคือนักเลงสุดโหดที่ต้องโทษหลายคดีด้วยกันโดยเฉพาะคดีปล้นตำรวจของสืบสวนภาคแปด จนเกิดการยิงต่อสู้แล้วก็ชิงตัวผู้ต้องหานะครับซึ่งการหลบหนีในครั้งนี้ของเสี่ยแป้งนั้นก็ทำให้หลายคนคาดว่าเขาอาจจะต้องการที่จะตามล้างแค้นผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีดังกล่าวนั่นเอง เสี่ยแป้งนาโนดนะครับหรือว่านายชวลิตทองด้วงนักโทษชายที่สร้างวีรกรรมหนีออกจากที่ควบคุมนะครับมีการวางแผนเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชก่อนที่จะขอผู้คุมนะครับเปลี่ยนโซ่ตรวนแล้วก็ใช้ผ้าห่มคลุมโปงใช้กุญแจไขถอดโซ่แล้วก็หลบหนีออกไปเมื่อช่วงกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งวิธีการหลบหนีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับทีนี้เราย้อนกลับไปคุณผู้ชมครับนายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโนดเนี่ยปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับพื้นเพเป็นคนจังหวัดพัทลุง ซึ่งถือว่าเป็นคนดังคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพัทลุงเลยครับมีประวัติทั้งลงเล่นการเมืองท้องถิ่นประวัติในทางนักเลงนอกจากคดีที่นายชวลิตหรือว่าแป้งนาโนดเนี่ยร่วมกับพวกเข้าปล้นชิงนะฮะซึ่งเป็นตัวผู้ต้องหาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนของกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคแปดคือตอนนั้นเนี่ยตำรวจสืบสวนของภาคแปดนะครับกำลังจับกุมคดียาเสพติด อยู่ในพื้นที่นะฮะของจังหวัดพัทลุงปรากฏว่าแป้งนาโนดเนี่ยก็ร่วมกับพวกนะฮะบุกเข้าไปชิงตัวประกันไม่ใช่ตัวประกันสิต้องบอกเป็นตัวผู้ต้องหานะครับก็คือพ่อค้ายาเสพติดนี่แหละแล้วก็เรียกได้ว่ามีการยิงสวนกันไปมาด้วยนะครับในขณะนั้นซึ่งหลังจากที่ถูกจับกุมนะครับศาลจังหวัดพัทลุงก็ตัดสินจำคุกถึงยี่สิบปีหกเดือนนะครับแล้วก็ยังมีคดีที่เกี่ยวกับความผิดต่อชีวิตแล้วก็ร่างกายเยอะแยะมากมายความผิดต่อเจ้าพนักงานในการยุติธรรมแล้วก็รวมไปถึงการยิงเจ้าหน้าที่บาดเจ็บนะฮะตามคดีอาญาดำเลยนะครับที่ อ จุดหนึ่งเจ็ดห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีนะครับแต่ว่านอกจากนี้เนี่ยเสี่ยแป้งนาโนดก็มีคดีที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีอีก หลายคดีนะฮะอย่างเช่นคดีสมคบค้ายาเสพติดหนึ่งคดีคดีฟอกเงินครับคดีร่วมกันฆ่าโอ้โหเยอะแยะมากมายรวมไปถึงคดีร่วมฆ่านายอนันต์คลังจันทร์ซึ่งเป็นอดีตรองนายกอบจ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ และทั้งนี้ก็ยังพบข้อมูลด้วยว่าเจ้าหน้าที่ปปงเนี่ยได้เข้าอายัดทรัพย์สินของนายชวลิตหรือแป้งนาโนดที่จังหวัดสงขลา ที่นำเอาไปฝากไว้กับพี่สาวนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ปปงก็ตรวจยึดมาได้คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามูลค่าของทรัพย์สินเนี่ยสูงไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท ซึ่งเป็นการเตรียมเงินไว้เป็นทุนนะครับเพราะว่าแป้งนาโนดเนี่ยกำลังที่จะเคลื่อนไหวเพื่อที่ในตอนนั้นเนี่ยจะลงสมัครเป็นสอบจนะฮะที่พัทลุงโดยระหว่างหาเสียงเนี่ยแป้งนาโนดก็ใช้รถเบนซ์กันกระสุนนะครับเป็นพาหนะดูสินักเลงไม่นักเลงยังไง คิดดูแต่ว่ามาต้องคดีร้ายแรงก่อนหลายคดีนะครับก็เลยต้องวิ่งเต้นคดีแทนไม่ทันได้หาเสียงนะฮะขณะเดียวกันแหล่งข่าวก็ยังได้ให้ข้อมูลว่าการหลบหนีของเสี่ยแป้งครั้งนี้นะครับก็ได้มีการเตรียมการล่วงหน้ามาแล้วหลายวันเหมือนกันขณะที่พลตำรวจตรี ตานิตรามดิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนะครับก็บอกว่าเรื่องมีการออกข่าวว่าเสี่ยแป้งเนี่ยจะออกฆ่าล้างแค้นบุคคลสองรายที่ทำให้ตัวเขาติดคุกนะครับเรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงก็บอกว่ายังไม่ทราบแหล่งข่าวที่มานะครับว่าเป็นใครที่ทำให้แป้งนาโนดเนี่ยติดคุกแต่ว่าก็อาจจะต้องมีการรักษาความปลอดภัยนะครับให้กับทุกพื้นที่นะฮะที่แป้งนาโนดนั้นกำลังกบดานหรือว่าหลบหนีอยู่ในณขณะนี้นั่นเองซึ่งตอนนี้ครับก็มีการปิดพื้นที่นะครับชายแดนไม่ว่าจะเป็นทางพื้นที่จังหวัดพัทลุงแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะเพื่อติดตามจับกุมตัวแป้งนาโนดนั่นเองนะครับโดยในตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะฮะขณะที่มีการจัดกำลังคุ้มครองพยานเหมือนกันนะฮะส่วนแน่นอนนะครับเรื่องราวนะฮะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแป้งนาโนดใช้วิธีการหลบหนียังไงรวมไปถึงมีคดีความติดตัวอะไรบ้างและเขาเป็นใครมีที่มาอย่างไรแบบลึกๆนะครับแน่นอนนะครับว่าในเบรกหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังกันแบบละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะส่วนสรุปผมสรุปให้แล้วในเบรกนี้นะครับส่วนเสียงสัมภาษณ์นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รวมไปถึงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะที่พูดคุยกันถึงเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามกันต่อในช่วงหน้านะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแป้งนาโนดเนี่ยใช้วิธีการทำว่ามาหาหมอฟันนะฮะที่แผนกทันตกรรมที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนี่แหละแต่หมอฟันเนี่ยเลื่อนนัดนะครับจึงเดินทางกลับ ระหว่างที่พาตัวกลับเนี่ย แป้งนาโนดก็ทำทีหมดสตินะครับเจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปรักษาที่แผนกอายุรกรรมโดยขาทั้งสองข้างเนี่ยตอนนั้นก็คือใส่โซ่ตรวนเอาไว้เลยแต่พอมาตรวจตอนเช้าก็พบว่านักโทษเนี่ยหนีไปแล้วเหลือแต่โซ่ตรวนทั้งๆที่มีเจ้าหน้าที่สองคนเนี่ยเฝ้ายามไว้ด้วยนะครับแปลกมากๆพอมาดูกล้องวงจรปิดก็พบว่าแป้งเนี่ย ไขกุญแจโซ่ตรวนนะครับเดินออกจากหอผู้ป่วยลงลิฟต์จากชั้นหกไปที่ชั้นล่างแล้วก็ออกไปอย่างลอยนวลเลยทีเดียวแต่ที่น่าแปลกใจที่หมดสติเนี่ยแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่แผนกอายุรกรรมผ่านไปแบบข้ามคืนเลยทีเดียวหรอทำไมเจ้าหน้าที่สองคนที่เฝ้ายามเอาไว้ถึงไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามีใครเดินออกจากห้องไปหรือไม่อย่างไร แน่นอนนะครับหลังจากทราบเรื่องทางเจ้าหน้าที่จากราชทัณฑ์ก็ไม่ได้แจ้งตำรวจทันทีนะครับในช่วงแรกแต่กลับรอไปถึงสามชั่วโมงถึงมีการแจ้งความกับสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนั่นเองไม่แน่ใจว่าเป็นการติดตามจับกุมตัวด้วยเจ้าหน้าที่จากราชทัณฑ์เองหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์นะครับนครศรีธรรมราชก็ถูกย้ายไปเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะหลายรายด้วยกันเหมือนกันซึ่งหลังจากที่ทราบเรื่องนะครับแป้งนาโนดเนี่ยก็มีการคาดการเอาไว้นะฮะว่าน่าจะวางแผนแหกคุกเอาไว้หลายวันแล้วนะครับคาดว่าจะเตรียมไปล้างแค้นพยานสองรายที่ทำให้ตนเองนั้นต้องติดคุกนะฮะโดยแป้งนาโนดเนี่ยติดคุกยี่สิบปีหกเดือนนะครับหลังจากที่มีคดียิงตำรวจบาดเจ็บแล้วก็มีคดีร่วมกันฆ่าอดีตรองนายกอบจนครศรีธรรมราชด้วยนั่นเองไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีคดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับแล้วก็โดนยึดทรัพย์สินที่เราเล่าไปแล้วในเบรกที่แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนั่นเองครับ สำหรับประวัติของเสี่ยแป้งนาโนดนะครับผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในหลายคดีเราจะไล่ย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมในปีห้าสิบนะครับข้อหาฆ่าผู้อื่นก็คือฆ่าตำรวจนะฮะคดีที่ สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.เมืองพัทลุงนะครับ ถัดมาปลายปีเลยครับวันที่สามธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ข้อหาครอบครองอาวุธปืนไม่มีทะเบียนนะฮะคดีที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ถัดมานะฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนในปีห้าหนึ่งนะครับข้อหาพยายามฆ่าคดีที่สามร้อยสี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.เมืองพัทลุงเช่นเดียวกันนะครับ ถัดออกมาก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมในปีเดียวกันปีห้าหนึ่งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น คดีที่ สี่ร้อยสี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหตุการณ์ก็เกิดในคือพื้นที่ของสภ.เมืองพัทลุงอีกเช่นเดียวกันนะครับ สิบแปดกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับข้อหามีอาวุธปืนกระสุนปืนและวัตถุระเบิดใช้เฉพาะสงครามนะฮะคดีที่ สามสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถัดออกมาครับวันที่ สิบสอง มีนาคมในปี ห้าสอง คดีบุกรุกในเวลากลางคืนคดีที่ สี่ร้อยห้าสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คดีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สภ.เมืองพัทลุงเช่นเดียวกันนะครับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมปี ห้าสี่ คดีพรบราชทัณฑ์คดีที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับสภ.เมืองพัทลุงอีกแล้ว วันที่สามนะครับธันวาคมในปี ห้าเก้า คดีฆ่าผู้อื่นคดีที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สภ.เมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมในปี หกสิบ ก็เป็นคดีฆ่าผู้อื่น คดีที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่สภ.ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ถัดมาเป็นวันที่สองกันยายนปี หกสอง ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจภาคแปดนะฮะ คดีที่ สามร้อยสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.นาขยาดจังหวัดพัทลุงนะครับ ตอนที่มีการยิงกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเพื่อที่จะจับกุมผู้ต้องหายาเสพติดนั่นเอง ส่วนคดีสุดท้ายคือวันที่เก้ากันยายนปีหกสองนะครับข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงพัทลุงนะครับ ซึ่งก็เป็นคดีที่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สภ.เมืองพัทลุงอีกเช่นเคยนะฮะ และยังมีประวัตินะครับในการครอบครองปืนอาวุธปืนพกสั้นหรือว่าจะเป็น ปืนไรเฟิลนะฮะแล้วก็มีอาวุธสงครามระเบิดนะฮะอีกมากมายก่ายกองเลยทีเดียวและนี่คือประวัตินะฮะคดีฉ้อฉลทั้งหมดของเสี่ยแป้งนาโนดนะครับผู้ที่หลบหนีคดีแล้วก็หนีออกจากเรือนจำนะครับในโทษคุมขังที่เรือนจำกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ในขณะนี้นั่นเองครับ เป็นยังไงฮะตกใจไหมฮะกับเรื่องของคดีความหมายเลขคดีดำคดีแดงนู่นนี่นั่นต่างๆเยอะมากคุณผู้ชมครับนี่แค่เรื่องของคดีความที่แป้งเนี่ยมี เขาเรียกว่าไงเป็นคนลงมือทำเองเนี่ยฮะแต่ส่วนที่เป็นผู้รู้เห็นเป็นใจหรือว่าผู้ร่วมกระทำแบบกลุ่มห่างๆเนี่ยยังมีอีกเป็นร้อยคดีนะครับที่ไม่ได้ถูกสั่งฟ้องโดยศาลต่างๆแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าพนักงานนะครับโอ้โหต้องบอกว่าคนคนนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลรายใหญ่ที่ถ้าพูดถึงเสี่ยแป้งเนี่ยคนพัทลุงก็จะรู้จักกันดีเผลอๆเนี่ย คนนครศรีธรรมราชนะฮะก็อาจจะรู้จักด้วยนะฮะหลังจากที่เขาเนี่ยตั้งใจที่จะลงนะครับในการเป็นสจจังหวัดนะครับแล้วก็ไปหาเสียงต่างๆแต่สุดท้ายแล้วนะฮะก็โดนจับในเรื่องของคดียาเสพติดก่อนนะครับแล้วก็มีการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะฮะจนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตไปหลายรายเลยทีเดียวนะครับจนสุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยก็มีการแหกคุกออกมานะฮะจากโรงพยาบาลนั่นเองแต่ว่า เหตุใดทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงยังจับกุมไม่ได้นะครับเป็นเพราะว่าหนีออกไปทางท่องอ่าช่องทางธรรมชาติแล้วหรือไม่อย่างไร ช่วงนี้ครับเราไปไล่ล่าเสี่ยแป้งกันแล้วก็ไปดูแหล่งที่มาของเงินของเสี่ยแป้งมากยิ่งขึ้นดีกว่าครับว่าเขานั้นมีวิธีการในการหาเงินอย่างไรครับ แป้งนาโนดเนี่ยถ้าเอ่ยชื่อนี้ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับไม่มีใครไม่รู้จักอย่างที่บอกกันนะฮะนี่นี้เราจะเล่าให้ฟังก่อนคุณผู้ชมครับว่าทำไมคนที่พัทลุงเนี่ยถึงได้เกรงกลัวแป้งนาโนดเหลือเกินจริงๆต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆครับโดยเฉพาะสายนักเลงผู้มีอิทธิพลถ้าพูดง่ายๆคือเป็นยากุซ่าเมืองใต้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็แป้งนาโนดเนี่ยใช้วิธีการสร้างอิทธิพลนะฮะจนหลายคนเนี่ยต้องเกรงกลัวไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐนะครับประวัติก่อคดีก็อย่างที่ทราบกันนะฮะโชคโชนมากเริ่มก่อคดีตั้งแต่ปีห้าสิบเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอุ้มฆ่าตำรวจนะครับนปภสงขลาเหตุเกิดก็อย่างที่บอกนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่จังหวัดพัทลุงตำบลนาโนดอำเภอเมืองนี่แหละแล้วก็ก่อคดีอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นคดีแล้วก็ไม่เป็นคดีที่ผมได้เล่าไปนะครับยังมีที่ไม่เป็นคดีอีกเยอะนะเพราะจริงๆต้องบอกว่าที่ไม่เป็นคดีเนี่ยเพราะอะไรวิเคราะห์แบบนี้โดยเป็นการลงมือเองและก็ให้ลูกน้องลงมือแต่ตัวเองเป็นคนสั่งการมันก็เลยยังมีอีกหลากหลายคดีผมว่าน่าจะเป็นสิบเป็นร้อยนะครับที่ไม่ได้ถูกบังคับคดีโดยเจ้าพนักงานนะครับ โดยแป้งนาโนดก็พฤติกรรมนะฮะที่บ่งชี้เรื่องของการสร้างรายได้หลักที่หลายคนอยากจะทราบกันว่าแป้งนาโนดเนี่ยหารายได้จากไหนแล้วทำไมเขาถึงมีอิทธิพลได้ขนาดนี้คือเขาเนี่ยมักจะทวงเงินจากธุรกิจผิดกฎหมายนะครับก็คือง่ายๆว่าถ้าพูดถึงธุรกิจผิดกฎหมายของจีนเนี่ยเราจะเรียกว่าแก๊งนายทุนจีนสีเทาใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดโหดๆขึ้นมาหน่อยก็คือแก๊งทุนจีนสีดำอะไรอย่างเงี้ยแป้งนาโนดเนี่ยจัดอยู่ในโหมดที่เป็นแก๊งนายทุนสีดำนะคุณผู้ชมมันคืออะไรมันคือการที่หลอก นายทุนอีกทีหนึ่งนี่ก็เหมือนกันนะฮะคือเขาเนี่ยค้ายาเสพติดแล้วด้วยนะแต่เขายังไปอุ้มนักค้ายาเสพติดนะครับมาเรียกค่าไถ่อีกทีหนึ่งคือเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อของเจ้าพ่อค้ายาเสพติดอีกทีหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมก็เลยเรียกว่าเป็น นายทุนสีดำอย่างนั้นเลยก็ว่าได้นะครับโดยที่แป้งนาโนดเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าทีมงานเนี่ยลงมือนั้นมักจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะโดยเฉพาะตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยโดยเฉพาะในช่วงปีหกสองเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนาะที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เป็นช่วงที่มีการก่อเหตุมากที่สุดในพื้นที่จังหวัดพัทลุงคือไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยแอบงงมากว่าโอ้โหยิงกันนะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขายิงกันบริเวณด้านหน้าสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรเลยนะคือหน้าพื้นที่ธนาคารและพื้นที่อาคารราชการด้วยนะครับโดยที่ทีมงานลูกน้องคนสนิทจำนวนสามคนเนี่ยเป็นคนก่อเหตุแล้วก็ใช้รถยนต์กระบะเนี่ยยิงคู่อริอย่างอุกอาจ แม้เหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับจะสามารถจับกุมคนร้ายได้ทั้งหมด โดยศาลก็ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตนะฮะแต่แป้งนาโนดก็ยังไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ก็เรียกได้ว่า ยังสั่งให้ลูกน้องที่เหลือนะฮะมาก่อคดีอื่นๆอีกเพียบเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้พอเข้าใจหรือยังฮะว่าทำไมผมถึงเรียกแป้งนาโนดว่า แก๊งนายทุนสีดำนั่นเองครับ เพราะว่าเขาโหดมากจริงๆ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับเสี่ยแป้งเนี่ย ก็เลยเก็บตัวนะครับหลังจากที่ศาลเนี่ยตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิตลูกน้องไปสามคนนะฮะแป้งนาโนดก็เก็บตัวไปอยู่พักหนึ่งกระทั่งมีการสร้างทีมงานขึ้นมาใหม่ รอบนี้เนี่ยคนวงในเผยนะครับว่ามีความสนิทสนมกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงด้วย เนื่องจากว่ามีข้อมูลระบุนะครับว่าแป้งเนี่ยมีญาติเป็นตำรวจระดับผู้กำกับในพื้นที่เลยนะ อีกทั้งยังพบว่ามีความสนิทสนมนะครับ และก็ให้การดูแลนักการเมืองดัง เมืองสงขลาที่มีดีกรีเป็นขาใหญ่ธุรกิจสีเทาเห็นไหมอย่างที่ผมบอกใช่ไหมว่าแป้งเนี่ยคือดูแลนักธุรกิจสีเทาอีกทีหนึ่งคือเป็นสีดำจริงๆ ซึ่งในสมัยนั้นนะครับแทบจะไม่มีใครกล้าแตะเลยปีหกสองเนี่ยคือบอกเลยว่าแป้งนาโนดเด็กครองพื้นที่จังหวัดพัทลุงสงขลานครศรีธรรมราชจริงๆอะนะฮะซึ่งในสมัยนั้นก็เรียกได้ว่าอำนาจและอิทธิพลดังกล่าวเนี่ยทำให้แป้งนาโนดเนี่ยเหิมเกริมถึงขั้นก่อเหตุปล้นชิงตัวผู้ต้องหาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจภาคแปดเลยนะครับเมื่อปีหกสองแล้วก็ในกรณีนั้นนะฮะก็กลายเป็นว่ามีการยิงเจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจทางหลวงนะครับไม่ว่าจะเป็นพยายามฆ่าและพยายามอุ้มด้วยนะฮะหลากหลายมากมาย ขณะที่หน้าฉากนั้นนะครับเสี่ยแป้งเนี่ยพยายามสร้างภาพที่ดีนะครับเร่งไต่เต้านำตัวเองเข้าสู่ทางการเมืองท้องถิ่นคือพบหาประชาชนขอแรงเสียงสนับสนุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นนี่คุณผู้ชมฟังผมดีๆนะ ทำทีคือไปพบปะชาวบ้านยังถึงขนาดมอบถุงยังชีพนะครับช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลท่าแค แล้วก็ตำบลนาโนดนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองพัทลุงด้วยแต่ก็ไปไม่ถึงฝันนะครับถูกจับกุมตัวได้เสียก่อน และแม้จะถูกควบคุมตัวในเรือนจำนะครับพัทลุงเนี่ยที่ผ่านมาคุณผู้ชมเรียกได้ว่าพอแป้งนาโนดเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับแค่เวลาหกเดือนเนี่ยเขาก็แผ่อำนาจในเรือนจำนะครับเพราะว่ามีลูกน้องหลายคนอยู่ในเรือนจำด้วยเรียกได้ว่าเป็นคนครองเรือนจำเรียกง่ายๆว่าถ้าใครจะนอนเรือนนอนเนี่ยก็นอนไปแต่แป้งนาโนดเนี่ยไม่นอนเรือนนอนนะครับเขาจะแกล้งป่วยแล้วก็ไปนอนอยู่ในเรือนพยาบาลเป็นประจำนั่นเองครับ
ก็ได้ติดตาม สถานการณ์ ปัญหา และอุปสรรค ในการติดตามตัว เป็นเป็นส่วนใหญ่ ส่วนในเรื่องของ การปฏิบัติหน้าที่ ของ ข้าราชการ ที่เป็นเหตุให้ ผู้ต้องขังสำคัญหลบหนีเนี่ย ก็ให้สิทธิ์ของคณะกรรมการ ที่กรมราชทัณฑ์ได้ตั้งขึ้น ซึ่ง กำหนดไว้ว่า น่าจะสอบให้เสร็จภายในห้าวัน ซึ่งก็ให้สิทธิ์ เขาทำเพราะว่านอกจากของกรมราชทัณฑ์แล้วยังมีของกรมสอบสวนด้วย นะครับ ก็ใน ในการได้รับฟังสถานการณ์ก็ ก็เห็นว่า ทางข้าราชการตำรวจ ทุกจังหวัดโดยเฉพาะท่านนายกเนี่ยได้สั่งท่านผบ.ทร.อีกทางหนึ่งและในส่วนของ กรมราชทัณฑ์และกระทรวงกระทรวงยุติธรรม ก็ เราก็จะให้ข้อมูลสนับสนุน ซึ่ง ตำรวจที่มาทำงานก็ผมคิดว่าเขาเป็นมืออาชีพนะฮะแต่รายละเอียดนั้น เรา รับฟังก็ไม่สามารถที่จะ ไป ตราบใดที่ยังไม่ได้ตัวคนร้ายมาเนี่ย ก็ไม่ควรจะสัมภาษณ์ นะ ส่วนรายละเอียดจะถามรายละเอียดจากอาจจะให้ตำรวจเป็นผู้
ทางตำรวจภูธรภาคแปด นะครับ แล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยได้ ตรวจสอบพฤติกรรมนะครับ การเชื่อมโยงเครือข่ายของนายชวลิตทองด้วงเนี่ยตั้งแต่การรับโทษตามคำพิพากษา แล้วก็ได้รับรายละเอียดที่เป็นประโยชน์ นะครับ ในการสืบสวนสอบสวนจากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับ เพื่อประโยชน์ในการติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีนะครับ รายละเอียดบุคคลที่ให้การช่วยเหลือยานพาหนะเส้นทางหลบหนีขณะนี้คืบหน้าไปมากพอสมควร นะครับ ภายใต้การควบคุมการปฏิบัติของท่านพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษม แล้วก็ท่านพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลนะครับ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนการติดตามพยาน ติดตามจับกุมในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคแปดนะครับ มอบให้ท่านพลตำรวจตรีณพันธ์วุฒิเลี่ยมสงวนนะครับ ผู้บังคับการ สืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปดนะครับ ใช้วิธีการก็คือเราตั้งศูนย์ควบคุมสั่งการนะครับ ลักษณะของ ซี ซี โอ ซี สนับสนุนข้อมูล นะครับ ในด้านของนิติวิทยาศาสตร์ และก็ทางเทคโนโลยีเพื่อให้กับชุดสืบสวนเนี่ยนะครับจำนวนสองชุดกระจายกำลังอยู่ในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคแปดนะครับ ก็โดยเฉพาะพื้นที่ของนครศรีธรรมราช กระบี่ ระนอง แล้วก็สุราษฎร์ธานี นะครับ แต่ส่วนการเชื่อมข้อมูลไปยังพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคเก้านะครับ ซึ่งท่านพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีนะครับ รักษาราชการแทน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเนี่ยได้มอบหมายให้ท่านพลตำรวจตรีตานิต รามดิตนะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง แล้วก็ พลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจผู้บังคับการศูนย์สืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าและพันตำรวจเอกสมพงษ์สุวรรณวงศ์นะครับประสานการปฏิบัติกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับซึ่งท่านท่านผู้บังคับการตำรวจ กองปราบเนี่ยนะครับก็ส่งมาประสานงานก็จะรับผิดชอบ ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นที่พักอาศัยภูมิลำเนาเดิมของนายแป้งนาโนดนะครับก็คือในย่านพัทลุงนะครับแล้วก็ในพื้นที่ที่เขาเคยก่อเหตุนะครับก็จะเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคเก้าครับ สำหรับการสืบสวน นะครับในส่วนของตำรวจภูธร ภาคแปดแล้วก็ตำรวจภูธร
และครั้งหนึ่งนะฮะก็พบว่ามีการยกพวกทำร้ายนักโทษในเรือนจำที่เป็นคู่อริคนสำคัญด้วยอย่างฉุยรักจันทร์นะครับที่เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุยิงตำรวจกองปราบเสียชีวิตจนทางเรือนจำเนี่ยต้องมีการแยกเรือนจำโดยที่เสี่ยแป้งเนี่ยถูกนำไปฝากขังไว้ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชโดยระยะหลังอย่างที่บอกนะฮะว่าก็บอกว่าเป็นตัวเองเนี่ยป่วยจนต้องออกมารักษาตัวหลายรอบแล้วก็รวมไปถึงต้องนอนในเรือนพยาบาลเป็นประจำไม่นอนในเรือนนอนของนักโทษนะครับจนสุดท้ายก็ตัดสินใจหนีออกมาจากโรงพยาบาลนะฮะในช่วงวันที่ผ่านมาจนเป็นข่าวใหญ่โตแล้วก็เรามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนี่แหละนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งอย่างไรก็ตามนะฮะพูดถึงเรื่องของการไล่ล่ากันบ้างดีกว่าแน่นอนว่าในตอนนี้เนี่ยเสี่ยแป้งก็อยู่ท่ามกลางเบาะแสมากมายนะครับทั้งการพบยานพาหนะที่ระบุว่าเสี่ยแป้งเนี่ยหลบหนีไปจอดที่ด่านพรมแดนทำให้มีการคาดการณ์ว่าน่าจะหลบออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่มาเลเซียแล้วนะฮะและตอนนี้จากการสอบถามแหล่งข่าวตำรวจสืบสวนภาคเก้านะครับก็เชื่อว่ายังไม่ได้หลบหนีออกนอกประเทศแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าหากมีการพบรถยนต์ที่บริเวณตะเข็บชายแดนเนี่ยอาจจะเป็นแผนของทีมงานเสี่ยแป้งนะครับที่ต้องการลงให้เจ้าหน้าที่เนี่ยหยุดการไล่ล่าชั่วคราวโดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเสี่ยแป้งเนี่ยก็ยังคงกบดานในพื้นที่ประเทศไทยเพราะว่าต้องการที่จะแก้แค้นคนที่ทำให้เสี่ยแป้งเนี่ยติดคุกนั่นเองนะครับทั้งนี้ล่าสุดนะฮะกรมราชทัณฑ์ก็ขอเรียนแจ้งว่าการที่ผู้ต้องหาผู้ต้องขังเนี่ยหลบหนีระหว่างควบคุมขังนั้นจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนีหรือให้การสนับสนุนนะครับในการหลบหนีหรือให้ที่พักอาศัยก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันจึงขอความร่วมมือจากญาติและบุคคลใกล้ชิดของผู้ต้องขังนะครับให้เกลี้ยกล่อมเข้ามอบตัวคุณผู้ชมเชื่อว่าเขาจะมอบตัวไหมฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับหากผู้ใดพบเห็นเบาะแสสามารถแจ้งได้เลยครับที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะฮะที่หมายเลข ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ห้า หรือ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ซึ่งผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชมีรางวัลนำจับให้จำนวน หนึ่งแสน บาท จะเรียกได้ว่าเสี่ยแป้งนั้นเป็นมาเฟียแล้วก็เป็นแก๊งนายทุนสีดำที่ผมบอกไปในรายการก็ดูจะไม่เกินจริงนะฮะเพราะว่าพฤติการของเขานี้มันโอ้โหเรียกได้ว่าโหดทมิฬเหลือเกินคุณผู้ชมเราเคยเห็นแต่พ่อค้ายาเสพติดจับ เด็กหรือตัวประกันนู่นนี่นั่นแต่สำหรับเสี่ยแป้งเนี่ยเขาไม่ได้จับเด็กจับผู้หญิงเนี่ยฮะแต่เขาจับพ่อค้ายาเสพติดด้วยกันเองนี่แหละมาเรียกค่าไถ่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีอิทธิพลผมว่าเผลอๆเนี่ยไม่แพ้กำนันนกเลยทีเดียวนะครับและนี่คือเรื่องราวของเสี่ยแป้งนาโนดที่นำเสนอคุณผู้ชมกันในวันนี้พอให้ได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็รวมไปถึงแหล่งที่มาของเงินแล้วก็การแหกคุกของเขาด้วยนะครับว่าเขาหลบหนีออกจากพื้นที่เรือนจำได้อย่างไรนะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ยังคงต้องติดตามจับกุมตัวเสี่ยแป้งนาโนดรายนี้นะครับเพื่อที่จะมาบังคับใช้กฎหมายกันต่อไปนะครับและที่สำคัญก็อย่างที่ทราบกันดีเนาะบางคนอาจจะแบบมี ลงคอมเมนต์กันมาก็ได้นะคุณผู้ชมครับบางคนบอกว่ากฎหมายมันอ่อนไปหรือเปล่าหรือเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจหรือเปล่าอันนี้ผมนานาจิตตังนะฮะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะมันแหกออกมาจากโรงพยาบาลโดยที่มีคนเฝ้าอยู่สองคนมันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเอาเป็นว่า จะจับกุมเขาได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวนะมาจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับหรือว่าคุณสามารถติดตามในรายการข่าวของเราก็ได้นะฮะในผังของ Police TV วันนี้ไขปมผ่านเลนนะครับหมดเวลาลงแล้วเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับในช่วงวันเวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ